เสียชีวิตแล้วราชินีหมอลำภูไทยวงการเพลงสิ้นหมอลำชื่อดังไปอีกคนอย่างแม่มลฤดีพรหมจักรราชินีลำภูไทยเจ้าของเพลงสาวนักเรียนตำตอชีวิตป่วยหลายโรครุมเร้าทั้งมะเร็งหลังโพรงจมูกและเส้นเลือดในสมองตีบโดยทางเฟซบุ๊กหมอลำชินกรบุญแสงได้แจ้งข่าวว่าแม่จากทุกคนไปแล้วต่อไปนี้แม่ไม่เหนื่อยไม่ทรมานอีกแล้วจากนี้ชั่วนิรันดร์ขอให้แม่ไปเป็นราชินีร้องลำขับกล่อมบนสวรรค์นะครับปล.ฝากถึงแฟนคลับแม่ทุกๆคนกำหนดการจะแจ้งผ่านเพจหมอลำชินกรอีกครั้งนะครับต่อมาก็บอกว่าวันส่งวิญญาณแม่จากนี้ชั่วนิรันดร์ส่งข่าวถึงพี่น้องศิลปินและแฟนคลับแม่มลฤดีทุกท่านกำหนดการส่งราชินีลำภูไทยคุณแม่มลฤดีพรหมจักรครั้งสุดท้ายในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า สวดพระอภิธรรม สิบแปดนาฬิกา หนึ่ง สิงหาคม หกห้า พิธีฌาปนกิจ สิบสามนาฬิกา ณ วัดบ้านโบกม่วงตำบลนาแวงอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ